สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปช็อปของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงกันในเร็วๆนี้ค่ะ แต่พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปช็อปกันที่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ
ช่วยกัน
นี่เลยค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ตอนนี้เขาจัดกิจกรรมขายของฝากในเทศกาลปีใหม่ เราตามเขาไปดูกันข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีสินค้าอะไรให้เราช็อปกันบ้าง ตามเขามาดูกันเลยค่ะ
กายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่
โอ้โห มีเค้กและคุกกี้ให้เราเลือกกันหลากหลายรสชาติและหลากหลายหน้าเลยนะคะ แต่เอ๊ะ เค้กนี้มีรสชาติไหนกันบ้างคะ
นี่เลยค่ะ เค้กครีมกาแฟ กาแฟก็เข้มข้นกันไปเลยค่ะ เค้กครีมวานิลาก็หอมกลิ่นวานิลามากๆเลยค่ะ ในปอนด์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนเค้กรสชาติต่อไปจะเป็นเค้กแยมวานิลาและเค้กแยมกาแฟ รสชาติกลมกล่อมหวานน้อย ในราคาปอนด์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และเรายังมีเค้กช็อกโกแลตที่อัดแน่นไปด้วยช็อกโกแลตในราคาปอนด์ละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และเรายังมีฟรุตเค้กที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อผลไม้ ในราคากล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท เนื้อเค้กของเราเป็นเค้กเนยสด รสชาติอร่อยอร่อย ทำกันสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
แต่สินค้าของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีคุกกี้เนยสด กล่องเล็กราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กล่องใหญ่ราคาเพียง สามร้อย บาท และยังมีคุกกี้ choc chip คุกกี้คอนเฟกกล่องเล็กราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กล่องใหญ่ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท น่าทานกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ รอช้ากันไม่ได้นะคะ รีบๆเข้ามาซื้อและสั่งจองกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ค่ะ
ของอร่อยในเทศกาลดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปทานเอง หรือซื้อไปเป็นของฝากที่ถูกตาในราคาที่ถูกใจ ในเทศกาลปีใหม่นี้กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่แล้ว ขอไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เฉลิมฤทัยไว้มั่น